ครอบครัวไม่กลัวเครียดตอนสุขภาพจิตดีเริ่มที่บ้าน ผมชื่อจิตดี ผมเป็นคนธรรมดาธรรมดาเหมือนทุกคนนั่นแหละครับ แต่สิ่งที่ทำให้ผมแตกต่างจากคนอื่นก็คือ ผมไม่ปล่อยให้ความเครียดเข้ามาทำร้ายครับ และผมมีหน้าที่ช่วยให้ทุกคนมีความเข้าใจว่าสุขภาพจิตที่ดีทำให้ชีวิตมีความสุขได้ยังไง ใช่ไหมน้องคิดดี
จริงจ้า
ถ้าคุณอยากรู้ว่าการมีสุขภาพจิตที่ดีเป็นยังไง เราลองมาดูตัวอย่างครอบครัวนี้กันครับ หมู่นี้คุณพ่อกลับจากที่ทำงานมาด้วยท่าทางหมดสภาพ หงุดหงิด ไม่ค่อยคุยกับใคร อารมณ์เสียทุกครั้งที่คุณแม่ถามหาของใช้ที่ฝากซื้อ แล้วคุณพ่อลืม หนักข้อเข้าก็พูดเสียงดังใส่คุณแม่ แล้วก็หลบไปนั่งอ่านหนังสือพิมพ์อยู่คนเดียว
โอ้ยงานเครียดอยู่แล้วอย่ายุ่งกับฉันได้ไหมอยู่นอกบ้านก็เพลียใจพอกลับมาบ้านแทนที่จะสบายใจก็มีแต่เรื่องน่ารำคาญเฮ้ยทำไมไม่มีใครเข้าใจพ่อบ้างเลยนะ
ส่วนคุณแม่น่ะหรอครับ นอกจากจะอารมณ์เสียที่ทะเลาะกับคุณพ่อแล้ว คุณแม่ยังแอบน้อยใจบ่อยๆ ที่คุณพ่อต้องทำงานล่วงเวลา เสาร์อาทิตย์ก็เอาแต่ดูโทรทัศน์ ไม่ช่วยทำงานบ้าน ไม่ช่วยเลี้ยงลูก ชอบหลบไปนั่งอ่านหนังสือพิมพ์ แล้วก็ทำอะไรก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กคนเดียว แถมไม่พาออกไปเที่ยวไหนต่อไหนเหมือนสมัยก่อน
อืม โอ้โอ้โอ้ยเอ๊ะ
อืม อันนี้จะนมจ้ะ อ่ะเดี๋ยวพ่อเล่านิทานให้ฟังนะจ๊ะ
ทำงานบ้านเองทุกอย่าง เลี้ยงลูกอยู่คนเดียว เหนื่อยสายตัวแทบขาด ทำไมไม่มีใครเห็นใจฉันเลย แถมพ่อที่เคยใส่ใจแม่ก็เปลี่ยนไป กลายเป็นคนแปลกหน้า
เฮ้อพ่อกับแม่จะทำสงครามกันอีกแล้วเหรอเนี่ย
พ่อแม่ตึงๆกันแบบนี้ แล้วคุณลูกล่ะ
โอ้ย
แน่นอน เมื่อลูกชายเพิ่งจะเข้าเรียนชั้นป หนึ่ง เปลี่ยนโรงเรียนเพื่อนก็เปลี่ยน ก็ต้องการเวลาปรับตัว แต่พอจะมาคุยกับคุณพ่อคุณแม่ กลับไม่มีใครรับฟังเลย มีแต่บอกให้ไปฟ้องครู
หนูโดนล้อ หนูไม่รู้จะถามใคร ทำไมไม่มีใครสนใจหนูเลย
เห็นไหมครับว่าเมื่อมีคนใดคนหนึ่งในครอบครัวมีปัญหา ต่างคนต่างก็คิดถึงแต่เรื่องของตัวเอง ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็มีแต่จะทำให้ปัญหาแย่ลง แย่ลง จนสุดท้ายก็จบด้วยการทะเลาะกัน เรามาลองหาวิธีช่วยให้ครอบครัวเข้าใจกัน และอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขดีกว่าครับ
ต่อให้น้ำจะท่วมแผ่นดินจะไหวสึนามิจะมาฉันก็ไม่สนฉันจะอ่านหนังสือพิมพ์ <laughs> อ้าวแล้วนั่นใครแล้วนะเข้ามาได้ยังไงเนี่ย
ก่อนอื่นน้องคิดดีลองฉายภาพให้แต่ละคนในครอบครัวดูหน่อยสิ
โอ้ยงาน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 โทรศัพท์เออจับปวดฉี่ปวดฉี่ปวดฉี่
วันๆคุณพ่อต้องเจอกับเรื่องมากมายที่บริษัทเดี๋ยวก็มีปัญหามาให้แก้เดี๋ยวเจ้านายก็สร้างความกดดันให้
งานง่ายๆ
ไหนจะเรื่องค่าใช้จ่ายในครอบครัวที่คุณพ่อต้องดูแลอีก
ตายละนี่พ่อต้องเจอสภาพแบบนี้ทุกวันเลยเหรอมีหน้าล่ะพอกลับมาบ้านเลยหมดสภาพโธ่แม่จะช่วยพ่อได้ยังไงบ้างเนี่ยพ่อจ๊ะที่ผ่านมาแม่ขอโทษที่แม่เอาแต่บ่นพ่อนะ
สงสารคุณพ่อจังเลยครับ
ส่วนคุณแม่น่ะเหรอตื่นแต่เช้าก่อนใครดูแลเรื่องอาหารเช้าพอพ่อลูกออกไปแทนที่จะได้พักกลับต้องทำงานบ้านมากมาย ดูแลบ้านให้สะอาดเรียบร้อย จนลืมดูแลตัวเอง
พ่อนึกว่าแม่อยู่บ้านจะสบายไม่ต้องทำอะไรมากไม่รู้เลยนะเนี่ยว่างานบ้านจะเหนื่อยขนาดนี้ มันดูเป็นงานที่ไม่มีวันจบเป็นงานสำคัญที่มีแม่คนเดียวเท่านั้นที่ทำได้พ่อขอบใจแม่มากนะที่ดูแลบ้านและลูกเป็นอย่างดี
คุณแม่คนดีที่หนึ่งเลย ต่อไปลูกจะช่วยคุณแม่ทำงานบ้านครับ
แล้วเจ้าตัวเล็กล่ะไปโรงเรียนเจอเพื่อนใหม่ยังปรับตัวไม่ได้ไม่มีเพื่อนเลย แถมกลับมาที่บ้านพ่อกับแม่ก็ทะเลาะกันเสียงดัง
พ่อขอโทษนะลูกที่ไม่มีเวลาปล่อยให้ลูกอยู่คนเดียวต่อไปพ่อจะเล่นเป็นเพื่อนลูกเองเดี๋ยวเราไปออกกำลังกายกันลูกจะได้แข็งแรงไม่มีใครกล้าล้ออีก
ไม่เป็นไรนะลูกตัวเล็กแต่ความรักที่แม่ให้ก็ไม่ได้เล็กเหมือนตัวลูกนี่จ๊ะเดี๋ยวแม่จะไปขอคำแนะนำจากคุณครูเองจ้า
เห็นไหมล่ะครับลองมองเรื่องราวสมาชิกคนอื่นๆในครอบครัวผ่านมุมมองของเขาบ้างคอยสังเกตพูดคุยให้กำลังใจอย่าให้เขารู้สึกว่าโดดเดี่ยวเคล็ดลับง่ายๆที่เราทำได้ทุกวันแต่เราละเลยไปมัวแต่เอาใจใส่คนอื่นๆจนลืมมองว่าคนที่ต้องการเราที่สุดคือคนข้างๆในครอบครัวเราเองนี่แหละหัวใจสำคัญของสุขภาพจิตที่ดีครับ วันนี้หน้าที่ของผมจิตดีและน้องคิดดีก็หมดลงแล้วไม่ว่าคุณจะเป็นใคร จะอยู่ที่ไหนถ้ามีปัญหาเรื่องสุขภาพจิต เราจะไปช่วยคุณเอง สายด่วนสุขภาพจิตหนึ่งสามสองสามสายอัตโนมัติหนึ่งหกหกเจ็ดสนับสนุนโดยสำนักสุขภาพจิตสังคมกรมสุขภาพจิต